วันนี้ Travel and Trip นะครับ จะพาทุกท่านไปทานบุฟเฟ่แบบ International นะครับ ที่ Pepper ด้วยกัน สำหรับอาหารที่นี่นะครับ มีราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า และ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับที่ตั้งของร้านนะครับ ก็อยู่ที่บางแสนครับ อันนี้เป็นไหลบัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นวากิวบนใบโอบะนะครับ เอาไปย่างครับ แล้วก็โอ้โห นี่ตับห่านครับผม อันนี้ก็กระดองปู ทุกอย่างเขาทำเหมือนกับว่าให้กินอยู่ในบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นซอสส้มครับผม อันนี้เราลองรสชาติมาแล้วนะครับ หอยเชลล์แล้วก็ขนมจีนน้ำยา เราจะมาลองตับห่านด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น ซูชิครับ ดูน่าทานอร่อยดีนะครับ และนี่ก็จะเป็นหอย มีแบบซีฟู้ดกับแบบซอสนะครับ ส่วนตัวนี้แล้วก็ กระดองปูและเห็ดทัฟเฟิลครับ และนี่คือเนื้อวากิวบนใบโอบะนะครับ เอามาย่างร้อนๆ ส่วนเมนูอื่นๆก็สั่งได้นะครับ อันนี้เป็นสลัดนะครับ ส่วนนี้เป็นส้มตำครับ และนี่ก็เป็นสปาเกตตี้เส้นดำ หัวปลาแซลมอนก็มีนะครับ สั่งได้ไม่อั้นเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกซี่โครงครับ พวกกุ้งก็จะมีไม่ว่าจะเป็นกุ้งกระเทียม แล้วก็มีหอยด้วยนะครับ มีกุ้งหลายๆแบบด้วยกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกสเต็กเนื้อซอสส้มครับ เป็นชิ้นเล็กๆ สวัสดีครับ อันนี้แหละครับ มาดูกัน ว้าว เดือดปุๆเลยครับ อร่อยมากนะครับ คลุกข้าวก็ได้แต่ผมไม่กินครับ กินเพียวๆ อันนี้ใบโอบะครับ และนี่ก็คือเหล่าพาเหรดที่เราพอจะนำมา ให้ท่านผู้ชมได้ไปชมได้ไปชิมกันนะครับ ซึ่งก็ทานได้ไม่เยอะหรอกครับ มันมีมากมายเลยครับสำหรับเมนูที่นี่นะครับ และสำหรับของหวานนะครับ อันนี้เป็นบิงชู บัวลอยไข่เค็มอร่อยมากเลยครับ ฟองฟู ส่วนนี้เป็นบราวนี่ แล้วก็เป็น น้ำราดนะครับ จะแบบ texture อร่อยมาก แล้วก็ยังมีบิงชูไมโลนะครับ แล้วก็มีพวก toast ต่างๆ รวมถึงไอศครีมด้วย นี่ครับ ของหวาน แล้วเจอในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์